มาทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวอัปเดต UI ใหม่ ที่เรากำลังจะได้เล่นกันนะฮะ แล้วก็อัปเดตนี้นะมีการเพิ่มมาอยู่ประมาณ 2 อย่างที่ผมเห็นหลักๆ คือ UI การควบคุมใหม่ที่ทุกคนรอคอยก็คือ แยกยูนิตให้อยู่คนละตำแหน่ง ถ้าแบบสมัยเก่าก็คือ มันจะอยู่พร้อมกันใช่ไหมเวลาเรากดแบบให้อยู่ตรงนั้นนะ คือมันต้องอยู่กันพร้อมทุกคนแต่ตอนนี้สามารถแยกได้แต่ว่า เวอร์ชันนี้น่าจะยังเป็นบั๊กอยู่นะฮะ เพราะว่าปุ่มมืออีกปุ่มหนึ่งมันไม่มี เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ฉากจบเวลาแพ้หรือชนะเปลี่ยนใหม่นะฮะ เราจะพาไปดูกันนะฮะ โอเค มาเรามาเริ่มกันดี อัปเกรด มาเรามา นี่ ตรงนี้จะมีการเปลี่ยนใหม่เลยนะฮะ
The force. Hold.
UI เปลี่ยนใหม่ ปกติจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆใช่ไหม ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะฮะ ตรงกลางมันควรจะเป็นรูปมือสำหรับยูนิต นั้นใช่ไหม แต่อันนี้น่าจะยังบั๊กอยู่ คือไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยผม ใน Official อ่ะเขาโพสต์ว่ามันมีรูปมืออีกรูปหนึ่ง ซึ่งให้เดาว่าน่าจะอยู่คนละตำแหน่งได้ แต่อันนี้น่าจะยังบั๊กอยู่ โอเค นะ มันก็ได้ปกติแต่ผมขอบอกข้อเสียก่อนคือข้อเสียของ UI ใหม่แบบนี้คือ มันกดยากอย่างหนึ่งเลย มันค่อนข้างที่จะกดไอ้ตรงรูปมืออะยาก ถ้าสมมติเราเล่นตัวที่มันเดินเร็วหรือ อะไรแบบนี้นะ พวกตัวแบบนั้นนะเราจะค่อนข้างแบบยังไงอ่ะ มันกดยากอ่ะ คือบางครั้งกด กลายเป็นกดกลับแบบนี้อ่ะ อันนั้นก็ อีกเรื่องเลยอ่ะ โอเค สักครู่นะครับ ไปเลย ไม่ทันละ โอเค UI ใหม่ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ก็จะมีการเอาชื่อตัวละครไว้ด้านบน แล้วก็มีรายละเอียดเลือด แล้วก็ damage อยู่ด้านล่างนะฮะ ปุ่มโจมตี แล้วก็ปุ่มกลับบ้าน นี่มันจะกดยากตรงนี้แหละ เมื่อกี้ผมกดอยู่นะ อาจจะต้องคุมหรือไม่อาจจะต้องคุมแล้วค่อยมากดอะ แต่อันนี้อาจจะเป็นความเคยชินกับมา น่าจะเป็นแค่ความเคยชินนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ชินมือเอง ตอนนี้มันเป็น UI ใหม่เราก็ยังไม่ชินมือเท่าไหร่เนาะ โอเค แต่ถามว่ามันดีไหม ผมว่าดีถ้าเขาเอาแบบ แยกคนละตำแหน่งมาให้นะฮะ แต่ว่าอันนี้ยังเป็นบั๊กอยู่ ก็รอเขาแก้ไปก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ก็แล้วกันนะว่าเป็นแบบไหนอะ เอาจริงๆขอพูดนอกเรื่องหน่อยนะฮะ คือตอนนี้รู้สึกว่ายักษ์ ปาหินอะมันรู้สึกว่าจะค่อนข้างโกงในตอนนี้มากเลยนะฮะ คือใครที่เอามาได้น่ะไอ้ธนูบินนะ คือร้องไห้เลยนะ คือหลบก็หลบไม่ได้ แล้วถ้าสมมุติเจอคนคุมแบบนี้ AI มันก็แปลกๆไม่รู้อะ คือมันจะไม่ มันคือนิยามของ AI เกมนี้คือ มันจะไม่พยายามยิงตัวผู้เล่นที่คุมนะฮะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการจุกเป็นตัวล่อแบบนี้ แต่ถ้าแบบนี้มันก็ไม่ไหวปะ ขอบนหน่อยก็แล้วกันนะ คืออยากให้ปรับตรงนี้มากเลยนะ คืออยากให้ฆ่าไอ้ยักษ์คนที่คุมมันก็ไม่ฆ่า มันก็จะเดินหนีไปอย่างนั้นเลย ถ้าเป็นธนูบินอะ โคตรเซ็ง มันไม่แฟร์เท่าไหร่อะสำหรับผมนะ มาเราจบเกมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปดูฉากอัปเดตนะฮะ ก็คือเป็นฉากชนะเองว่าเป็นแบบไหน ประตู ก็คงจะน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูฉาก ซึ่งบอกเลยว่าฉากตอนชนะนะ เฮ้ยมันเท่มากเลยนะ รู้สึกว่าเท่มากอะ ถามว่าแบบเก่าเท่ไหมก็เท่ แต่ว่าชอบแบบใหม่ รอดูก็จะเป็นแบบไหน นี่ ฉากใหม่ก็จะเป็นชื่อตัวละครชื่อ บัญชีเราก็จะของผมก็จะเป็น KytsorTH แล้วก็จะขึ้น Victory แล้วก็จะมีปุ่มไปต่อหรือจะเล่นใหม่แล้วก็ดูวิดีโอย้อนหลัง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฉากแพ้กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร 3 2 1 นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยเว้ย ก็โอเคนะ รู้สึกว่าเท่ดีอ่ะ ดีฟิลคุณแพ้ โอเค ก็ราวๆนี้นะสำหรับ Mini Update ในรอบนี้นะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะ รอให้เขาเข้าให้ทุกคนเล่นได้ก่อน ตอนนี้มันเป็น beta อยู่ โอเค ก็ราวๆนี้นะสำหรับคลิป Mini Update นะ สำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย